สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับโกวินปัดเที่ยว อีกแล้วนะครับ
เกวินพาเที่ยวที่ไหนครับวันนี้ครับ
ที่ ภูเขาครับ
ที่ภูบ่อบิดครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะมาทำ challenge นะครับ ขึ้นเนี่ย ภูบ่อบิด หลังจากขึ้นครั้งสุดท้ายน่าจะประมาณ หกถึงแปด เดือนก่อน เดี๋ยวครั้งนี้มาดูกันว่า จะใช้เวลานานขนาดไหน ในการขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ย ปั่นเดินจ้ำขึ้นเนิน ขึ้นเขา โคตรยากเลย ฮู้เย่เอา เจ็ดร้อยห้าสิบเมตร เจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ถึงไหนแล้วเนี่ย เราก็ต้องมา ครับ Strava ครับจับครับ Record Hiking Trail Run ไหมไม่เอา Hike โอเค นี่นะครับ ฮูป ประตูสู่ภูบ่อบิด Here we go เฮ้ย วิ่งไหม No <laughs> ไม่ไหว ใครมีใจไหว ใครไหวก็เชิญวิ่งเลยครับ ทำสเลปไหม เอาแบบแค่รันเร็วๆก็ได้ แค่ตรงนี้เนาะ เฮ้ย Final lap หกโมงครึ่ง คิดว่าหกโมงมาตลอดเลย โถ่เอ้ย ไม่น่ามาเร็วเลย ครับเราก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็ดูครับ คนก่อนหน้านี้ สิบหก ซี ซี เรา สิบหก ซี หก เราจะตามมาทันไหม นี่ตรงนี้ครับทางเดิม เคยปั่นจักรยานลงแล้ว โคตรมันนะครับนี่ทางใหม่ ฮ่อ สองนาทีกับคนต่อก่อนหน้าเรา จะทันไหม Let's try ครับช่วงแรกครับ ยังฟิตครับ เก้าสอง เก้าสาม ขั้นครับ ดูครับ ช่วงนี้ยังฟิตอยู่ เดี๋ยวหลังจาก วางกล้องนะ รู้เรื่อง ไม่ใช่สิหลังจากปิดวิดีโอนะรู้เรื่องโอ้นี่ครับ นี่ทางเก่าทางใหม่อะ เนี่ยเคยปั่นจักรยานลง ตั้งแต่ก่อนเขาทำอะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้เขาห้ามเอาจักรยานขึ้นแล้วครับ โดนดัก ไม่แต่ขึ้นข้างหลัง ก็มีเจ้าหน้าที่ดักอยู่ ที่จริงถ้าแอบเอาขึ้นได้นะก็ปั่นลงได้อะ ดูละ แต่ว่า ไม่ได้ แอบขึ้นไม่ได้ นี่ ทางเก่ากับทางใหม่ชัดเจนเลย ฮ่า เริ่มหอบ อีกห้าร้อยเมตร ไป แสดงว่ามาได้สองร้อยห้าสิบแล้ววะ เออ ก็โอเคอยู่นะ แต่ออกตัวไว้ก่อนครับ ชนะคือช่วงนี้ไม่ฟิตเลย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย เนินจ้ำก็ไม่ได้ไปโดด มีปั๊มแท็กวันก่อนก็เกือบตาย เวลาแย่แน่ๆบอกเลย เอาไว้ว่าเดินขึ้นมาดูวิว หลังจากฝนตกนะครับแล้วดูทาง เนี่ย จะว่าจะวิ่งลง คราวก่อนอ่ะวิ่งลงใช้เวลาน่าจะ ห้าหรือเจ็ดนาทีนี่แหละวิ่งลงอ่ะ แต่ว่า อันนี้ทางเปียก วิ่งไม่ได้ โอ้ ครับ สี่ร้อยห้าสิบเมตรครับ พร้อมกับบันไดวนอันแรก นี่ครับ บันไดวนอันนี้แหละที่ว่า ที่ว่ามันจะปั่นจักรยานลงไม่ได้อะนอกนั้นคือ ชิวๆชิวทั้งหมดยกเว้นไอ้บันไดวนตรงนี้ มันแคบ เนี่ยลงไม่ได้ มันชันแล้วก็แคบ โอ้โหเหงื่อ เดี๋ยวติงๆนะครับ จบเลยดูน้ำสิ ดู วิ่งลงไม่ได้อะ แล้วดูรองเท้าเดิน เดินเทรลเชลัสนะครับ แครงบาร์เดอร์ นี่มันรองเท้าปั่นจักรยานชัดๆใช้ปั่น cross country ปั่น dirt jump ปั่น downhill ปั่น enduro แม้แต่เดินขึ้นภูกระดึง หรือว่าเดินขึ้นภูบ่อบิด ก็ใช้รองเท้าจักรยาน ใช้คุ้มจริงชลัด ให้พังเป็นอันๆไป ถ้ำพระ ทรัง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  อีกสองร้อยห้าสิบเมตร โอเค เดินทัน คนขึ้นมาก่อนเราครับเขาแวะไปที่พระ น่าจะไม่มีใครแล้วแหละ อีกคนก็มาตั้งแต่ สิบหกสามเก้าอ่ะ นั่นนานเกิน ก่อนเราเจ็ดนาที ด้วยสภาพที่ไม่ฟิตแล้ว ไม่มีทางทัน ถ้าฟิตฟิตนะบอกเลย ชิวอะ นี่ครับ นี่เราทางไปอีกอยู่ โอเค ลุย ทุกคนดู รอยเท้า จากลักษณะแล้ว ดูจากพื้นแล้วน่าจะเป็น รองเท้าที่เหมาะกับการวิ่งหรือไม่ก็ เดินป่าเดินเขา มันก็เดินธรรมดาที่มัน support เท้าแล้วก็นุ่มๆไม่มีใครบ้าใส่รองเท้า freeride downhill มาลง มาเดินขึ้นเขาหรอก พื้นก็แข็งดอกยางก็ไม่มี ไม่ support เท้าขอบอก บ้า มีคนเดียวนี่แหละบ้า นี่จะมีป้ายบอกทุกห้าสิบเมตรไม่ได้นะ คนหมดแรงนี่ท้อนะ เฮ้ยหรือว่าไม่ท้อ แบบ เฮ้ยอีกร้อยห้าสิบเมตรเว้ย ใกล้แล้ว กับไม่มีอะไรที่แบบ โหเดินมา ไม่มีอะไรบอกทาง ไม่รู้ว่าอีกนานขนาดไหน แล้วก็เจอคนเดินสวนลง สวนกันลงมาบอกว่า ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว สู้ๆนะอีกนิดเดียว ซึ่งก็คือเหมือนภูกระดึง ลงมา ขึ้นมาไม่เท่าไหร่บอกว่าสู้ๆนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยจะเบอร์ดู ฮ่า เห็นไหมเนี่ยไม่กล้องเนี่ยในกล้องเนี่ย โอ้ เริ่มเห็น เริ่มเห็นเมฆบนภูเขาแล้วครับ หลังฝนตกก็ชุ่มชื่นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวรีบไปดูวิวข้างบนกันดีกว่า ไป ถึงถ้ำลอดแล้วครับ ถ้ำเนี่ยเราสามารถ ลอดขึ้นไปทะลุ ยอดข้างบนได้แล้วครับแต่ว่า ไม่เอาดีกว่า เอาว้าว วิวสวยอยากเห็นใช่ไหม อยากมาให้ดูครับ นี่ไปข้างบนก่อนดีกว่า โอ้ย ว้าว โอ้แมน ดูไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายดีกว่า สุดยอด
เอาไหนบอกนั่งอีกแบบนี้
เออนั่งอีกแบบ จะไปนั่งข้างใน
ไม่เอาไม่นั่งข้างในแล้วไปเข้าไป ไม่
โอ้ยผู้บอกไงดันก็ไปสิ
ใจนิ้วชี้ดันคงจะไปมั้ง
ว้าว ยังมีไปต่อครับ ไปดูสิ นี่ไง เห็นไหมถ้ำลอดที่มันทะลุขึ้นมาตรงนี้ได้อะจากข้างล่างฮะ เคยเนี่ย เคยจักรยานมาจอดถ่ายรูปตรงนี้แล้ว เฮ้ยตรงนี้หรือว่าตรงนู้น ตรงนู้นน่ะเคยปั่นจากตรงนู้นเลยลงไปข้างล่าง แต่ก็ปั่นได้ไม่หมด เพราะว่า ช่วงที่ลงไปช่วงแรกเนี่ยมันชันฮะ ไปไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูวิวข้างหลังดีกว่าทางนั้นน่าจะเป็นแถวนาด้วงหรือเปล่า I don't know should be ว้าว สวยงามครับ อยากเห็น บ้านยายแปลงไหมครับ ที่ชัยรัตน์อยู่ครับบ้านฟักเลย อยู่ไหน ซูมไป หนึ่งเท่า สามเท่า สิบเท่า เอาซูมสิบเท่าไม่ได้เหรอ สิบเท่า ตัวนี้ไหม ไม่ใช่ นี่ครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อยู่ตรงกลางเลย บ้านแฝดสองหลัง เห็นรถตู้จอดไหม ไม่เห็นครับ รถตู้หลบมุมอยู่ เชดดา ลืมหยุดสตาร์ว่า โห ถ่ายรูปอยู่ตั้งนาน stop สิบเก้านาทีเหรอ ลืมอ่ะ Oh my god เอาไงดี แบบนี้เหรอ ผ้าปก เอากระต้นไม้ ทางโน้นทิศตะวันตก
เตรียมนะจะไม่สงสารคนเตรียม
ทางนี้ครับ ทิศตะวันออก
โอ้วันจันทร์รู้แล้ว
สวยงามอยู่นะ
อ่าไอ้พวกไฟฟ้ามันไปไอ้พวกเกษียณอ่ะ มันกลับมาสี่โมงครึ่งอ่อนมาล็อกมาเล็กอยู่รถไม่ทำ
หลังฝนตกก็จะสดชื่นงี้เลยครับ
รถติด
อันนั้นภูผาล้อมหรือเปล่า I don't know
ใช่วันจันทร์เราแอบไงแล้วก็โอ้รถติด
นี่ครับจะพาไปสำรวจผาถ้ำลอด นี่ ลงไปดูไหม แต่มืดกับเลยนะ แต่ว่า เราควรจะไปดู นี่อยู่ข้างหลังป้ายครับ ไปดูไหม ไปนะ ไป อือหือ ดูน่ากลัวอยู่นะ เราควรจะใช้ไฟฉายไหม น่าจะ ดูมืด น่ากลัว อือ อืม อ่าฮะ มืดจัด มืดมากนะครับ มืดมากนะครับท่านผู้ชม แต่ก็มาโผล่เลยเนี่ยเห็นไหม นี่ดู มองไม่ค่อยเห็นหรอก นี่ครับออกแล้วตัวนี้นี่เอง โถ่กระจิ๋วเดียว เออไม่ใช่ นี่เองครับที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้ ฮัลโหล นี่ก็ทางลง นี่ไงครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันใหม่ เราจะรอดูอาทิตย์ตกดินไหมอ่ะ ว้าว ชอบนี่ครับ รากไม้ โอบก้อนหิน เราจะรออาทิตย์ตกดินไหมน่าจะสวยนะ แต่มันก็จะค่ำ ตอนเรากลับอะ ดูอีกรอบ
แม่น้องหายแล้ว
หายแล้วแม่น้องบอกแล้ว วิวสวยไหมเกวิน
แต่แม่ แค่พ่อครับ <laughs> พ่อแบบพ่อชอบไหมตอนที่แบบยิงแล้วกันเสร็จเจ๊แบบตึ้ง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 เลย
ครับ ไม่ยิง Nerf gun ได้เลยพ่อเห็นอยู่ นาเต้ก็เอาอะไรนะอืม
Final round อ่ะแบบวินต้องดับดับดับต้องแบบเขาได้ลูกกระสุนใส่ magazine แบบหนึ่งอันเพราะมันแบบมี magazine สองอัน ฮัลโหลไฮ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 
Hello Hi how are you <laughs> ถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอเอ้ยไม่ใช่ ตกลงจะพูดกับกวินหรือว่าจะพูดกับกล้องเนี่ย พ่อมาถ่ายวิดีโอ
ฮัลโหล
Hello What's up
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไงครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้พ่อมาถ่ายวิดีโอลง YouTube นะครับ
ครับ อยู่อะไรกวินพาเที่ยวครับ
ครับอยู่ในกวินพาเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการสิพูดให้ถูกสิ
ยินดีทุกท่าน ครับ ยินดีต้อนรับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเกวินเอาใหม่
คน เข้าสู่ กวิน พาเที่ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวให้เกวินพูดตอนที่ สามสองหนึ่งศูนย์เลยนายพูดเลยนะโอเค นี่ดูเปิดวิดีโอตรงนี้เลย สวยงามมากสามสอง หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ ทุก สวัสดีครับทุกคนอยู่กับกวินพาเที่ยว อีกแล้วนะครับ
ฮะ
คิดนะครับ
กวินพาเที่ยวที่ไหนครับวันนี้ครับ
ที่ ภูเขาครับ
ที่ภูบ่อบิดครับ โอเคหยุดแค่นี้ก่อนคุยกับกวินก่อน To your nose What เฮ้ย ลืม เมื่อกี้ อุตส่าห์ถ่ายช่วง ลงมาแล้วแต่ว่าลืมกดลืมกด record มากด record ตอนคิดว่าจะปิด อีหยังวะช่วงที่จับเวลา ตรงยอดภูเมื่อกี้อะ โอ้ my god ไอ้ช่างมันไป น่ากลัว นี่อย่างวะ ถ่าย time warp แต่ว่า มันกดหรือว่าไม่ติดหรือว่าอะไรวะ นี่อย่างวะอุตส่าห์วิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย สองครั้งละ เซ็ง จะให้ขึ้นไปวิ่งใหม่ละไม่เอา วันหน้าดีกว่า อันนี้ก็ไปงี้แหละ แต่ไม่แต่ว่า แค่ไม่ลืมกด Strava ก็พอ ชุดสุดท้าย ไป เฮียา เรียบร้อย มีอุปสรรคบ้าง กับการ ถ่ายช่วงแรกแล้วลืมกดแล้วก็ อีกครั้ง Time Warp ก็ลืมกด ดูเวลากัน สิบนาที ห้า สิบนาทีครับ โอเค เข้าก่อน ครั้งก่อนที่มาทำอะครับเจ็ดนาที ลงมาใช้เวลาเจ็ดนาที แต่ว่าครั้งนี้ด้วยที่ ร่างกายไม่ฟิตด้วยหรอกฮะ แล้วก็ ทั้งไม่ฟิตแล้วก็ ทางมันเปียก ก็เลยใช้เวลาสิบนาที เดี๋ยวครั้งหน้านะ จะกดให้ตามกว่าเจ็ดนาที เราดูแล้วกัน See you next time. Chitubili.
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิบนาทีครับ แปดนาทีสิบห้าวิว้า อ๋อ เพราะว่าคราวก่อนเรายังไม่ได้กด หยุดกดอะไรไง มันมีช่วงที่หยุด ช่วงที่บ่น ช่วงที่อะไรพวกนี้ มันก็เลย มันไม่นับ มันเป็นช่วงที่ไม่ได้ขยับร่างกาย เลยรวมสิบนาที แต่ว่าเวลาลงจริงๆ แปดนาทีสิบห้าวิ โอเค เดี๋ยวข้างหน้า ข้างหน้ามาจัดใหม่แล้วกัน จบของแท้ To the belly.